สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องชัยดวงเฮงเนาะทุกท่านกันเลยนะครับมาแท้ๆครับมาแท้ๆเลขนี้นะครับล่างนะครับล่างนะครับซึ่งผมไปสังเกตเห็นว่าในชุดที่ทำผ่านๆมาเนี่ยนะครับเป็นสูตรเก่าทั้งหมดเลยซึ่งถ้ามันมาแบบนี้นะครับมันมักจะมาเป็นเด่นล่างนะครับจะเป็นเลขไหนตัวไหนอะไรยังไงก็นะครับมาดูกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครมีแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะก็คอมเมนต์นะครับข้างล่างใต้คลิปกันเข้ามาได้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเนาะสำหรับในวันของวันที่2นะครับพฤษภาคมนี้นะครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับอ่ะซึ่ง จะเป็นในสูตรไหนบ้างนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดก็คือจะเป็นใน3สูตรเนาะเดี๋ยวจะมา ดูกับเลขดับกันด้วยนะครับ ซึ่งในสูตรแรกเนี่ย ก็จะเป็นใน สูตรที่1นะครับสำหรับในเด่นล่างเนาะใช้จริงๆก็ในของวันที่1นะครับ1มีนาคมนี่ใช้จริงนี่ก็มาเลยนะครับเนาะ5 6 7ก็มา7มางวดที่2ก็ได้0มางวดที่3ก็มาทั้ง0ทั้ง1เลยนะครับล่างเนี่ยก็มาหลุดนะครับในงวดที่แล้วนะครับ เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสำหรับสูตรนี้นะครับมี คำนวณก็จะประมาณนี้เนาะใครก็สามารถก็ลองไปคำนวณกันดูนะครับนำหลักพันคูณด้วยเลขคงที่2หลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่2คูณกันได้เท่าไหร่นะครับก็จะผลลัพธ์มาบวกกันแล้วก็จะเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับซึ่ง ในงวดล่าสุดก็ได้789นะครับอันนี้ก็จะเป็นในสูตรแรกนะครับเนาะเนี่ย ต่อมาในสูตรที่2นะครับสูตรที่2ก็มา พร้อมๆกันเลยนะครับกับในสูตรแรกก็จะเป็นในสูตรที่2ของในสูตรที่เป็นเด่นล่างเนาะที่ ใช้งวดแรกเนี่ย ซึ่ง ใช้งวดแรกก็ลองสังเกตว่ามันชนกันเนาะในที่6กับ7เนี่ย ก็คือก็ต้องตัด5กับ8ไปเนาะก็แสดงว่าเหลืออยู่2ตัวเด่นเนี่ยถ้ามันชนกันแบบนี้ก็มา7นะครับ แล้วก็พอมาในงวดถัดมาก็ชนกันอีกนะครับในที่9กับ0ชนกันในที่2ตัวนี้นะครับก็คือนะครับตัวเลขจะได้น้อยเนาะตัด1แล้วก็8ไปนะครับผลออกก็จะเป็น03พอมาในงวดถัดมาไม่ชนกันเนาะ แล้วก็ในงวดที่แล้วเนี่ย สูตรนี้เข้านะครับเนาะสูตรนี้หลุดนะครับสลับกันเข้าสลับกันหลุดเนาะหรือว่างวดถัดมานี่สูตรนี้จะหลุดหรือว่าสูตรนี้จะเข้านะครับแต่ที่แน่เนี่ยเห็นแล้ว ที่มันชนกัน เนาะสังเกตที่ใช้จริงตั้งแต่วันที่1เมษายนเนาะถ้า มันชนกันดิยังไงก็คือน่าจะมีโอกาสมาสูงเนาะนะครับสูตรนี้สูตรที่2มีวิธีการคำนวณก็ประมาณนี้นะครับ หลักพันคูณด้วยเลขคงที่9นะครับหลัก10ล่างคูณด้วยเลขคงที่9นะครับแล้วก็10ล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ10ล่าง2ครั้งเนาะคูณด้วยเลขคงที่9แล้วก็8คูณก็ได้เท่าไหร่นะครับก็จับผลลัพธ์มาบวกกันแล้วก็จะเพิ่มแต้มลดแต้มซึ่งในงวดล่าสุดก็จะได้901นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในสูตรที่3สูตรนี้ ซึ่งผมแยกออกมาจากในสูตรล่างเดินดีนะครับ นั่นแหละสูตรล่างเดินดีก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะครับ อันนี้เป็นหลัก10นะครับผมแยกออกมาเพราะว่ามัน ที่มันเป็นหลัก10เนี่ยมันมักจะมาในหลักหน่วยด้วยเนี่ยนะครับใช้มาจริงๆตั้งแต่วันที่16นะครับพฤศจิกายนเลยนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ใช้จริงๆเลยนะครับเนาะคำนวณย้อนหลังไปอีกมันก็เข้าเยอะกว่านี้อยู่นะครับแต่ผมเอามาให้ในที่ใช้จริงๆนะครับเนี่ยลงเป็นงวดแรกเนี่ย ก็ มาในหลักหน่วยเนาะลงในงวดแรกนะครับเป็นสูตรหลัก10เนี่ยก็มี10นะครับก็อาจจะมีหน่วยมาบ้างนะครับเนี่ยเข้ามาก็อาจจะมีหลุดงวดนี้บ้างนะครับมาได้ทั้งหลัก10แล้วก็ในหลักหน่วย นะครับแต่พอหลังๆนี่หลุดมา2งวดแล้วเนาะนะครับ ทำไมผมถึงให้ดู3สูตรนี้ เพราะว่ามันชนกันในเลขนี้ครับ7 8 9 9 0 1 9 0 1ชนกันในที่9ทั้ง3สูตรนะครับ หรือว่า9นะครับจะมาล่างวิ่ง9รูด9นี่ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับซึ่ง ลองย้อนไปดูในที่ ลงในงวดแรกใช้จริงเนาะใน2สูตรนี้ วันที่1เมษายน1มีนาเนาะนะครับครั้งนั้น5 6 7 6 7 6 7ชนกันในที่6กับ7เนี่ยทั้ง3สูตร ก็ครั้งนั้นผลออกนี่ก็คือ07เนาะก็คือมา7อยู่นะครับนั่นแหละถ้ามันชนกันแล้วก็มาใน งวดวันที่16มีนาเนี่ย901นะครับ890นะก็แสดงว่า90ชนมา2สูตรแล้ว อันนี้มี0ทีนี้ นั่นแหละก็แสดงว่า0ชนมา3สูตรแล้วก็ผลก็ออก03นะครับ นั่นแหละ นั่นแหละที่ชนกันนะครับที่ใช้จริงมานะครับก็ อันนี้ก็ไม่ชนเนาะที่เดือนเมษานี่นะครับทั้ง2งวดเลย1เมษาแล้วก็16เมษานี่ไม่ชนแล้วก็กลับมาชนกันนี่นะครับในงวดนี้ วันที่2พฤษภาคมชนกันในที่9ทั้ง3สูตรเลยนะครับ นั่นแหละ ซึ่ง9นะครับ9ใน ล่างนี่ มาดับหน่วยนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับที่ชนกันนี่มันอาจจะมาในหน่วยก็ได้เพราะว่าสูตรที่2ที่3 4 5นี่มักจะหลุดบ่อยๆนะครับสำหรับใน ล่างนะครับหน่วยล่างนะครับแต่ก็ผ่านมา2งวดแล้วเนาะ3งวดแล้วนะครับเนี่ยตั้งแต่วันที่16นะครับ16มีนาเนาะ หน่วยล่างนี่ เอาอยู่นะครับยังไม่หลุดเลยนะครับ3งวดติดแล้ว เนี่ย ก็อาจจะไปหลัก10ก็ลองนำจับ9ไปหลัก10ก็ได้นะครับเนาะ เนี่ยก็ลองดูหรือมันจะเป็นเลขไหนนะครับ หรือไม่ใช่9หรือจะเป็น6อันนี้ก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับซึ่งลองดูในที่มันชนกันเนาะ งวดไหนที่มันชนตัวเดียวก็งวด16เนาะ16 มีนาเนาะชนกันในที่0ก็ลองนำไปดูสูตรดับวันที่16มีนาชนกันในที่0อันนี้ก็มี ในหลัก10นะครับก็คือมันจะไปหลัก10เนาะ ลองไปดูในงวดวันที่1มีนาชนกันในที่6กับ7เนาะซึ่งมา7มา7อันนี้มา0ก็แสดงว่ามันไปชนกันกับในเลขดับก็คือมันน่าจะมาล่างนั่นแหละนะครับเนาะเลขนี้เนี่ย จะมา10มาหน่วยนี่ยังไงนี่ก็รอดูในหลายๆสูตรแล้วกันนะครับเนาะแต่ที่แน่ๆนี่เดี๋ยวลองนำมานะครับผมได้เขียน มาแล้วแหละ แยกออกมาแล้วนะครับ นี่แหละ ในสูตรที่1ที่2ที่3นี่ เอาจากงวดที่วันที่1นะครับ1มีนาเลยเนาะนะครับว่ามันเข้าอะไรยังไงบ้างเนี่ย ในงวดแรกเนี่ยมันชนกันที่6กับ7มันก็มา7นะครับทั้ง3สูตรเลยเนาะ ส่วนงวดวันที่16มีนาคมเนี่ยชนกันที่0เนาะก็มา0นะครับเนี่ย แล้วก็งวดล่าสุดนี่แหละ3สูตรเนี้ย ชนกันในที่9เนาะนะครับก็ เนาะ น่าสนใจนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็ไม่แน่นะครับจะเข้าจะหลุดนี่เดี๋ยววันที่2นะครับรู้กันนะครับว่าจะมาในแบบนี้หรือเปล่านะครับเนาะนะครับก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับในงวดที่จะถึงนี้สำหรับในสูตรนี้แหละนะครับทั้ง3สูตรนะครับก็ ลองนำไปพิจารณากันนะครับไม่ว่าจะเป็นในสูตรที่1นะครับสูตรที่1สูตรที่2นะครับ แล้วก็ในสูตรที่3สูตรล่างเดินดีในหลัก10นะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณสำหรับในการรับชมนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับในการรับชมเนาะก็แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าหากในคลิปนี้นะครับหากมีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ